ออกไป เที่ยวนะครับไปนอนแพไต๋หนึ่งสักคืนนึงนะครับ ไปตกปลาขาวตกปลากระสูบนะครับไม่รู้จะได้ปลาอะไรบ้างนะ แต่หลักๆคือไปตกปลากระสูบครับนะ เจอกันครับ แพไต๋หนึ่งออกจากท่าแพก็ประมาณตอนนี้เกือบเกือบห้าโมงเย็นละ ครับกับเรือคู่ใจครับ วิ่งช้าแต่ไปถึงนะจ๊ะ ครับออกจากท่าแพแล้วนะครับผมพอมีลมเล็กน้อยนะวันนี้ ถ้าลมขนาดนี้ไม่กลัวครับ แต่ถ้าแรงกว่านี้กลัวแน่นอนนะครับไปคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ครับ หมายที่เราจะไปก็คือวังปะโท่นะครับหมายแพไต๋หนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากชมผลงานด้วยมีเวลาแค่เย็นวันนี้กับพรุ่งนี้เช้านะครับตกได้แค่ถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงก็ต้องกลับแล้วเดี๋ยวเดินทางเข้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ไม่มีเวลาตกอาทิตย์นี้ไม่มีเวลาเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีเวลาค่อย จัดแบบเต็มสูบเต็มสูบศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย มันครับมันครับ ถ้าแรงกว่านี้ก็จะไม่มันแล้วนะครับ ลองเดินดูหมายแถวๆนี้กัน มันเขาบอกว่ามันมี เป็น บ่อน้ำอยู่นะครับไม่รู้เป็นยังไงผมก็ไม่เคยตกนะ ไม่รู้ปลาอะไร ไม่เป็นไร อืมกดนะครับ กดนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เป็น Bison Big Fish นะครับ ว้าว แค่ เป็นปลากดคังนะครับปลากดคังครับ เป็น Bison Big Fish เอ่อ กับรอก Spider เบอร์ห้าพันนะครับ ปลากดคังตัวนี้มีเป็น มีเป็นสิบโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับมันมืดครับกล้องมันมืดนะ อยู่คนเดียวนะครับ ไม่เมคนะครับไม่เมคนะครับ ก็มีสิบขึ้นนะครับตัวนี้ นะครับ อัดแป๊บเดียวนะครับกับ Bison Big Fish นะครับ กับรอก Spider เบอร์ห้าพันนะครับผมนะ เดี๋ยวขอตักปลาก่อนนะครับอันตรายอันตรายเดี๋ยวอด ยึดเค นี่ครับ ทำได้นะครับ <laughs> มารอเฝ้า มารอเฝ้ามาทั้งคืนนะครับผม นะ ปิดเบรกอัดนะครับ ปลาไม่ออกเลยครับ กดคังครับกดคัง นี่ครับ โห นี่ครับตัวนี้ก็ ผมเอาว่า เหยียบสิบโล นะครับตัวนี้เหยียบสิบโลครับ หางแดงๆนะนะ สุดยอดครับ แป๊บเดียวนะ <laughs> ไม่รู้รู้ว่าปลา มันยังไงไม่รู้นะครับตัว ตัวก็สิบโลได้อะแต่ว่าแรงมันไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> หรือว่าแบบเบ็ดมันดีนะ คือ คัน Big Fish นะครับผม เป็นคัน แปดฟุตนะอันนี้ คันแปดฟุตแล้วก็ รอก Black Spider นะครับสปินนะ อันนี้เบอร์ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บ เพลินเลย เบอร์หกพันนะครับเบอร์หกพันนะ เบอร์หกพันนะครับกับ กดคังแม่น้ำไซเบ้งๆนะครับ นี่ครับ มัดปลาก่อน โอ้กินตีอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ดูเวลานะครับหลับ เดี๋ยวยกขึ้นมาดูนะครับ เป็นไง เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงให้ดูหาง ผมว่ามีสิบมีเป็นสิบได้นะครับตัวนี้ ถึงไม่ใหญ่มากแต่ก็ ภาคภูมิใจครับเพราะว่า ตึงๆมันมันมันอาจแบบตึงๆอะ ไม่มีหย่อนเลย แต่มันก็กดไม่ไหวนะมันกดไม่ลงผมปิดเบรก มันกดไม่ลงอ่ะนี่หน้าผานะครับเนี่ยหน้าผาหินนะครับเนี่ยมองไว้ใกล้ๆ ยอด หมายไตหนึ่งครับ ไตหนึ่งเขาแหลมนะครับนี่ครับ ใครอยากโดนแบบนี้ก็มานะครับแต่ใจต้องถึงหน่อยนะบอกมัน ตกปลาผมมามารอแล้วต้องนอนคนเดียวนะ <laughs> แต่มากระไต่คงไม่เท่าไหร่อันนี้ผมมาคนเดียว ไตหนึ่งอ่อยไว้ให้นะครับ ไตหนึ่งบอกมาเลยแอดมาลองเลยครับรับรองโดนกดโดนจริงๆครับเนี่ย เมื่อหัวค่ำโดนไปไซส์ <laughs> สามนิ้วตวงนะครับแล้วก็เนี่ยไม่รู้ตอนนี้กี่ทุ่ม โอเคครับเดี๋ยวขอมัดปลาก่อนนะเดี๋ยวปลาน็อกพรุ่งนี้เดี๋ยวตายเผื่อ แต่หนึ่งเอาไป ทำอะไรได้อยู่นะครับครับ ฝากด้วยครับผมต้อมเขาแหลมนะครับผู้พิชิตปลากดคังตัวนี้นะครับด้วยอุปกรณ์นะครับเซตลอก BISON นะครับ ครับ BISON เอสอ่าเป็น BISON Big Fish นะครับให้ดูคันหน่อย นี่ครับ นี่นะ มืดๆนะ BISON Big Fish นะครับผมแปดฟุต ห้าสองท่อนนะครับสปินแล้วก็นี่ครับพระเอก แบบ เบรกไม่วิ่งนะครับเบรกไม่ออกปิดหน้าหน้าลอกหมดนะครับ BISON Spider เบอร์ หกพัน นะครับแล้วก็เป็นสาย พี อี แปด นะครับผม ของ เจ โอ เอฟ นะครับตัวนี้ พี อี แปด นี่ ราคาถูกแต่แบบทนอะ คือแบบ ไม่รู้ สวัสดียามเช้าครับ
เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอดรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูดไป เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ ตลอดมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน หมดเลยหมดใจไปรักเธอ รักกันที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่ ก็เป็นแรงเดิมจะทวงคำนั้นที่พูดไป ได้ไหมยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
ปลาตัวครับไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยไอโดครับไอโด โอ้ยโดครับตัวนี้ทะโดครับ Bison Big Fish อีกแล้วครับ คันเดิมกับเมื่อคืนครับผมกดกดกด ตัวเขียวอือเลย ตัวเขียวอือเลย โอ้โห big fish big fish เมื่อคืนจัดปลาคังไว้นะครับไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่ง นะ นี่ไอโดมาอีกตัวแล้ว Bison Big Fish ครับวันนี้เรามาเล่นงานไส้ปลาทูนะครับวังปะโท่นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมจ๊ะ ค่อยๆเล่นนะครับ มา เข้าสู้อีกไอ้หนูเฮ้ยยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ นั่นไง เข้าข้างปาก นึกว่าจะเป็นไอ้คังอีกนะครับแหม หัวตึงหัวแตกหมดอะ นี่ครับ Bison Big Fish นะครับงาน ใช้งานตกไส้ปลาทู หน้าดินนะครับผมนี่ ตกบ่อตกอะไรนี่ได้หมดแล้วครับ แล้วก็ ลอก นะครับ อ่านี่เป็น Spider นะครับผม Bison เบอร์หกพันนะครับ สุดและสุดที่สุดในรุ่นของ อ่า Spider Bison แล้วครับคือเบอร์ใหญ่ที่สุดนะก็เหมาะมากนะครับผมเอาไว้ตก อ่างานเขื่อนนะครับผม งานหน้าดินนะครับไซเบอร์ทู งานหน้าดินปาเก็ต ตีลำพวกนี้ครับเหมาะมากประกบกับคัน Big Fish หรือว่าคันอ่า Bison Light ก็ได้นะครับผมอันนี้อันนี้จะเป็น Big Fish Big Fish แปดฟุตนะครับผม นะ อันนี้เป็นแปดฟุตสองท่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวก็ผ่านไปอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ ชโดเขียวๆเลย นะครับงัดนี่ทะลุนะครับ งัดทะลุเบ้าตาไปเลยนะครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีประมาณทักโลกว่าสองโลได้ครับนะ ไปแล้วครับไปแล้ว จะกินทางไหนอย่าบอกมึงจะกินทีสองคัน อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ตาย <laughs> เออ ไปซะแล้ว กดครับขาด พี แปด ใหม่ๆเลยแหละ โอ้โหฟองเม็ดเบลเลอร์เลย ขึ้นปุ๊บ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 เลยนะ นี่ครับ โอ้เสียดาย <laughs> ถ่ายเข้าหินแล้วมั้ง แม่ โดนของใหญ่เขาให้ <laughs> โดนของใหญ่ครับ เรียบร้อย ผีแปลกกระจายครับ ไม่ได้สู้ สายที่ใช้ เมื่อกี้โดนกดขาดไปแล้วครับหนึ่งคัน ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เอ็กซ์ เก้า นะครับ เจ เอฟ เอ็กซ์ เก้า แล้วก็ พี แปด ยังกระจายครับ ตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ ครับผมก็เดี๋ยวมาชม เจ้าตัวนี้ครับที่ตกได้เมื่อคืนนะครับในน้ำกันว่าจะสวยไหม นะ กดค้างกดค้าง งับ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  นี่ครับ พี่เขาบอกประมาณแปดโลนะผมก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ชั่งนะ ครับผมครับสวัสดีครับพบกับผมต้อมเขาแหลมนะครับ ก็วันนี้ได้เจ้าตัวนี้มา ปลากดคังนะครับเมื่อคืน นี่ตัวนี้ ตกด้วยไส้ปลาทูนะครับหมายไตหนึ่ง เขาแหลมนะครับ นี่ครับกินไส้ปลาทูกินประมาณตีสามครึ่งนะครับ ใช้คัน Bison S ทู อ่าเป็นคัน Bison Big Fish นะครับ แล้วก็รอก Spider Bison ตกนะครับ แล้วก็สาย เจ แอล เอฟ พี แปด ตัวเบ็ด ฮิยาบาชินะครับผม เดี๋ยวดูครับว่า โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวจะวัดความยาวหน่อยนะว่าตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เขาบอกประมาณแปดโลนะครับ ผมก็ไม่รู้นะไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้ วัดความยาวนิดนึง จากโคนหางนะครับ สี่สิบห้านิ้วนะครับ ยาวอยู่สี่สิบห้านิ้วนะประมาณสี่สิบห้าครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นี่ครับเป็น อุปกรณ์ชุดนี้เลยนะครับที่ใช้ตกเมื่อคืนนะครับนี่ Bison Big Fish นะครับ เหมาะมากครับใช้งาน หน้าดินนะครับผม ใช้ตกไส้ปลาทูนี่ผมใช้มา นี่ได้หลายตัวแล้ว นะครับ แล้วก็รอกครับ Spider Bison เบอร์หกพันใช้งานลุยๆสบายนะครับนี่คันนี้ เมื่อเช้าก็กดไปอีกคันหนึ่งขาดกินคันนี้นะครับกินอ่า เอส ทู สิบสอง ยี่สิบห้านะครับ คันไหวรอกไหวนะครับแต่ว่าสายไม่ไหวครับโดนปลาลากเข้าไปติดอ่าน่าจะหินนะครับแล้วก็ขาดไปนะครับ แล้วตัวนี้ก็อ่า นะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าไซส์กิโลนะครับ ก็เดี๋ยว ไปชั่งดูครับว่ากิโลเนาะ นะครับนี่เป็นสายเมื่อเช้านะครับ นี่ผมตัดออกนะเนี่ยเป็นขุยๆเนี่ยมันลากไป ลากไป โดนถูพวกหินนะครับ ก็คือยอมเสียสิบเมตรครับเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปเลยสิบเมตรนะครับคือปลาใหญ่พวกเนี้ย คือเสียโอกาสไปแล้วนะก็คือ แบบอาจจะไปลูดหินลูดอะไรเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยครับอย่าไปเสียดายนะครับสายแก้ราคาไม่กี่บาทเมื่อแลกกับปลาใหญ่ได้นะครับก็แนะนำว่าคือถ้าสมมติปลากินเรารู้ว่ามันลาก มันลากช่วงไหนก็คือตัดทิ้งนี่ผมก็ตัดทิ้งไปเลยครับตั้งแต่ปลายสายที่ขาด จนจนหมดสีครับ นะครับก็ดูแล้วก็มันถูไปเนาะก็อย่าไปเสียดายการสายไม่กี่บาทนะครับ กับแลกมากับปลาไซส์เนี่ย เนี่ยครับ ไซส์แบบห้าโลขึ้นน่ะผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้กี่โลเนี่ยแต่แค่เนี้ย เรายอมยอมเสียสายดีกว่าครับ เพื่อที่จะแลกกับปลาไว้นะครับอย่าไปแบบเฮ้ยโหปลาตัวแรกกินนะแล้วก็ อ่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ยครับมันโอกาสขาดมันก็มีครับนะนี่สายใหม่ๆผมกอออกมาเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยออกกอจากม้วนน่ะ ก็ยังขาดนะครับ ว่า ตัวนี้กิโล โอ้สิบเอ็ด
อุ้ย สิบเอ็ดเจ็ดเคเก้าร้อยเก้า
สิบเอ็ดกว่า สิบเอ็ดกว่านะครับผมนะ
นี่ถ้าไม่ผอมนะปลาตัวนี้แม่งต้องมีระดับสิบห้า
นี่ครับ สิบเอ็ดนิดนิดสิบเอ็ดสองขีด
ถ้าไม่ผอมมีระดับสิบห้า
นี่ สิบเอ็ดสองขีดนะครับ หมายไตหนึ่งครับผมไตหนึ่งเขาแหลมนะครับ
หมายไอ้นี่แอดมีคนถามเยอะมีพี่น้าถามเยอะ
หมายอะไรครับ
เกาะไดโนเสาร์
อ๋อนี่ครับหมายเกาะไดโนเสาร์ครับคือ
หมายไดโนเสาร์
อันนี้ตัวเมื่อคืนนะเมื่อเช้าบอกเลยว่าใหญ่กว่านี้ครับเมื่อเช้าที่ขาดบอกเลยว่าใหญ่กว่านี้
เสียดายนะ
เมื่อเช้านี้ พี อี แปด ระเบิดนะครับ
โอ้ผมเจอแม่งหักไปสองคันนะตรงนั้นนะ
โอ้โห
คันหักสองคันลอกรูดไปสองไอ้ลอกรูดไปหนึ่ง
สุด สุดจริงๆ ถ้าปรากฏครั้งนี้ต้องยกให้เขาเลยครับชั่วโมงนี้ไต่หนึ่งครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ปลาคังกำลังมาแรง <laughs> ผมก็วืดไป้ห้าทีแม่งจะโยนเบ็ดลงน้ำแล้ววืดไปห้าทีโอ้วัดไม่ติด
ช่วงนี้โอ้ใช่ใช่ใช่นี่ตอนนี้ โอ นี่ เมื่อเช้าไต่ก็กินดีนะครับเมื่อเช้าผมได้ได้อโดมาอีกตัวหนึ่งอโดสักสองโลได้
ไอ้ขาวตรงนั้นไอ้ขาวไง
หมาย โอ้ดูครับเนี่ย กดคังกดคังใหญ่สุดที่ผมเคยตกได้เนี่ย
ตัวนี้ถ้าไม่ผอมต้องมีระดับสิบห้า มันผอมไงนี่ขนาดผอมนะสิบเอ็ดเนี่ย
อืม สิบเอ็ดจุดสองครับตัวนี้พิกัดช่างโอ้สุดยอด ไต่หนึ่งครับสำหรับใคร
นี่เท้าไอ้เท้าตกเมื่อวาน
ที่ อยาก อ่านี่มีขาวเมื่อวานนะเมื่อวานนี่
ขาวตกเมื่อวาน
นี่ครับปิดไว้ขาวขาวนี่เท่าไหร่พี่
ขาวเจ็ดโลครับ
เจ็ดโลนะ
ปิดไว้
นี่ครับ เมื่อวาน
วันนี้วืดไปห้าหัวลมเสียเลย
อืมโหปลาเข้าดีจริงๆครับหมายนี้
เสียดายเดี๋ยวมันเปิดไม่ได้
อืมเดี๋ยว
มันเปิดไม่ได้
หมดโควิดนะครับหมดโควิดก็ แนะนำเลยครับใครที่ชอบ สัตว์ประหลาดนะสัตว์ประหลาดแนะนำที่นี่เลยครับ
สับปะรด
บริการเป็นกันเอง นะ
สิบเอ็ดจุดสอง
นี่ครับ สิบเอ็ดจุดสอง ครับ อ่าหอยโดยไตหนึ่งนะครับหมายแพไตหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายรูปให้หน่อย
เกาะสับประหลาดโอเคครับ
น้ามาถ่ายรูปให้พ่อ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะ ถือไว้นะเอาครับผมวันนี้ผมต้อมเขาแหลมนะครับแอดมินตกปลาเขาแหลมวันนี้ก็มาเยือนแพไตหนึ่งนะครับวันนี้เมื่อคืนนี่ตัวนี้เลยนะครับ หมายอะไรครับไตหนึ่ง
อ่าไอ้นี่หมายไดโนเสาร์นะครับผม
หมายไดโนเสาร์นะครับผม
ที่พี่ๆนะนะหมายปองกันแต่ว่าเปิดไม่ได้ครับผม
ครับผม โอเคติดโควิดเนาะเดี๋ยวหลังโควิดนะใครที่ชอบสัตว์ประหลาดใหญ่ๆอุปกรณ์ถึงๆมาครับอันนี้กินตอนตีสามครึ่งนะตัวนี้
ใช่
สิบเอ็ดจุดสอง กิโลนะครับผมและเมื่อเช้าช่วงประมาณเจ็ดโมงครับไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะ พี อี แปด ระเบิดครับไม่ได้เยอะทีเดียวครับวิ่งเข้าหินเรียบร้อยครับน่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับบอกเลยไม่งั้นเอามันขึ้นมาแล้วนะครับนะก็ฝากอ่าที่นี่ไว้ด้วยนะครับผมแพไตหนึ่งนะครับผมเขาแหลมนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบตกปลาหน้าดินนะครับผมอยากเจอสัตว์ประหลาดใหญ่ๆนะครับมาที่นี่ครับวังปะโท่นะครับนี่ที่นี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาเจอกันเพราะว่าเนี่ยในรอบครึ่งปีเนี่ยไตหนึ่งกด size big big อย่างเงี้ยมาแบบโหหลายตัวมากแล้วครับ
จะเป็นสิบแล้วพี่
จะเป็นสิบแล้วนะครับล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วก็อ่าตูนนะครับแพปิตินะก็จัดไปอันนั้นเท่าไหร่สิบแปดโลแปด
สิบสิบแปดจุดแปด
สิบแปดจุดแปดอันนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็อ่าสิบเอ็ดจุดสองนะโอ้เล็กกว่าแต่ก็มันก็ big size มันก็ big size นะครับผมนะ
<laughs> ได้สะใจ
โอเคครับนี่ครับก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ไตหนึ่งน้อยอ่านี่ครับนี่ครับ
ครับผม ก็ อ่าฝาก อ่าแพ้ไตหนึ่งด้วยนะครับผม ก็พี่ๆนะนายชอบอ่าสัตว์ประหลาดทั้งหลายนะครับไดโนเสาร์ก็เดี๋ยวโควิดหายก็เรามาเจอกันนะครับผมช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็ ขอโทษพี่ๆนะนะครับผมที่ อ่ามัดจำกันไว้หรือจองกันไว้ก็ขอปิดไว้ก่อนนะครับ อ่าโควิดซาพบกันแน่นอนครับผม
ครับผม
ฝากผลงานด้วยนะครับผม
นี่ครับ
นี่ขอบคุณฝีมือแอดต้อม
ประหลาดสับประหลาดครับสับประหลาดครับ
นะครับผม แอดมินต้อมนะครับผมที่มาอ่าประเดิมหมาย
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมไว้เจอกันหลังโควิดซาครับผมพี่น้อง
ครับผม อ่า
นี่เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เริ่มมีลมเล็กน้อยนะ เบาเบามาถ้ามาคนเดียวนี่สบายไม่กลัวแบบนี้ นะครับ ลมแค่นี้ไม่กลัวแต่ถ้ามาสองคนก็เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย เรือมั หนักนะครับ มาคนเดียวเลยอัดเต็มที่เลย นะครับลอยลอย ดูเหมือนในรูปจะไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับคลื่นแบบนี้ ดูจากหัวเรือที่มันกระโดดนะครับเนี่ย